เดินหน้าปฏิรูป
และสำหรับรายการเดินหน้าปฏิรูปของเราในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงปัญหาของเกษตรกรค่ะ ผู้ปลูกข้าวซึ่งเป็นปัญหาที่ชาวบ้านนั้นสะสมมาอย่างยาวนานค่ะ โดยส่วนใหญ่ที่พบอยู่ในระดับมากได้แก่ศัตรูพืชทำลายต้นข้าว ปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอหรือบางปีค่ะ อาจเกิดปัญหาจากภัยธรรมชาติ ที่นับว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม อีกทั้งข้าวนั้นยังเป็นพืชอาหารหลัก และการทำนานั้นเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของเกษตรกรไทย และเมื่อเกษตรกรไทยผู้ปลูกข้าวส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบ ก็จะส่งผลให้เกิดการสูญเสียรายได้จากการทำนา ประกอบกับในปัจจุบันค่ะ เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าวตามๆกันไม่ได้ดูเลยค่ะว่าตลาดต้องการอะไรกันแน่ และการเพาะปลูกใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวก็ไม่ได้รับมาตรฐาน ดังนั้นค่ะ รัฐบาลจึงมีความพยายามที่จะกำหนดนโยบายและโครงการต่างๆ เข้าไปเพื่อเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนชาวนาและเกษตรกรไทยในการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อที่ต้องการให้ชาวนาและเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งเราจะไปฟังเสียงปัญหาและผลกระทบจากเกษตรกรกันในช่วงนี้ค่ะ
ช่วงเรื่องเล่าจากชุมชน
ปัญหาก็คือข้าวดีดหรือข้าววัชพืชมันจะเริ่มเติบโตไวกับข้าวเรามากจะแย่งอาหารข้าวเราที่เราหว่านไปแล้วแล้วมันจะโตคุมหมดเลยข้าวจะไม่โตบางทีก็เน่าตายไปเลยถ้ามันหนามแน่นมากบางทีอย่าง10 ไร่บางทีได้เกวียนเดียวเงี้ยคือมันไม่คุ้มทุนอะไรสักอย่างเดียว
ปัญหามันมีทุกฤดู ปัญหามันมีทุกปี บ้านเราสภาพอากาศ มันไม่แน่นอน เป็นพาหะของศัตรูพืช อย่างเช่นโรคแมลง ถ้าเป็นวัชพืชก็เป็นละมานนี่แหละที่ว่ากำจัดยากที่สุด การเจริญเติบโตมันจะไวกว่าข้าวเรา ถ้ามันได้ร่วงลงไปแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้น
ไม่เพียงแต่เรื่องวัชพืชร้ายแรงในนาข้าวที่เจริญเติบโตเร็ว สูงข่มข้าวปลูกทำให้ชาวนาได้ผลผลิตข้าวที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแล้ว เรื่องภัยธรรมชาติทั้งภัยแล้งและภัยน้ำท่วม ก็ส่งผลกระทบต่อพื้นที่นาข้าวหรือพื้นที่เกษตรกรรมเช่นกันครับ เพราะเมื่อมีน้ำท่วมขังทำให้ผลผลิตเสียหาย และหากเกษตรกรขาดแคลนน้ำไม่สามารถประกอบอาชีพได้ นั่นจึงส่งผลกระทบต่อชีวิตของเกษตรกรไทยที่ยากลำบากอันนำไปสู่การประกอบอาชีพอื่นที่อาจผิดกฎหมาย รวมถึงภัยธรรมชาติทั้งภัยแล้งและภัยน้ำท่วม ยังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน รวมไปถึงการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาดังเดิมอีกด้วยครับ
สิงห์บุรีเรามีทั้งหมด 6 อำเภอ อินบุรีก็เป็นอำเภอที่มีพื้นที่กว้างที่สุด ส่วนใหญ่ในอำเภออินบุรีเกษตรกรจะทำนา หรือไม่ก็พืชอายุสั้น จะมีบ้างก็มีพืชผักแล้วก็ ไม้ผล หรือว่าพืชหลังนานะ พืชหลังนาที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็คือถั่วลิสง สิงห์บุรีเนี่ยเราใช้พื้นที่ชลประทาน 100% ครับ เป็นพื้นที่รับน้ำชลประทาน 100% นั้นส่วนใหญ่นะครับเกิน 8-90% เนี่ยจะเป็นพื้นที่ทำนายกเว้นที่ดอนที่สูงจริงๆนะครับ ก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่วมเยอะท่วมหนักมาก ปัญหาที่เจออย่างอื่นนอกจากภัยธรรมชาติแล้วนะครับ มันก็จะมีพวกโรคแมลงหลังจากน้ำท่วมนี่ก็จะมีโรคแมลงที่ตามมา ที่ผ่านมาก็เช่นแมลงดำหนามหรือไม่ก็ มวลต่างๆที่เข้ามาทำลายหรืออาจจะเป็นโรคพืช เราก็จะประกาศแจ้งเตือนและส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจ ถ้ามันมีการระบาดมากเนี่ยจะต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ล่าช้าเนี่ยความสูญเสียมันจะมากกว่าปกติ
อุทกภัยเนี่ยนะครับมันไม่มีใครอยากให้เกิดโดยเฉพาะในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับว่า ถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่เกิดอุทกภัย มาตลอดนะครับแต่ทางเราก็พยายามที่จะหาช่องทางทำไงให้มันเบาบางที่สุดนะครับสำหรับในเรื่องของการเกษตรเราสิงห์บุรีเนี่ยนาเยอะนะครับ พอน้ำท่วมทีเนี่ยนะครับทางน้ำเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยพอน้ำเยอะปุ๊บมันก็เอ่อขึ้นนะครับซ้ายขวาของริมตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็จะ ชาวบ้านเขาจะเกิดผลกระทบนะครับตรงไหนที่มีเขื่อนกั้นไว้ไม่กระทบเท่าไหร่แต่ตรงไหนที่เป็นฟันหลอน้ำมันก็จะเข้าไปท่วมนะครับปัญหาหลักๆของสิงห์บุรีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการเกษตรอุทกภัยกับภัยแล้ง
เดินหน้าปฏิรูป